และนี่ก็เป็นความสวยงามของวัดหนองหูลิงนะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม หากเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่มหาสารคาม ก็ลองแวะมาดูนะครับ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีโบสถ์สวยนะครับ โบสถ์เขาเรียกโบสถ์ ที่มีเป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ ซึ่งข้างในก็สวยนะครับ เป็นสีขาวเลย แล้วก็มีพระประธานที่แบบว่า มีรูปร่างที่แปลกแตกต่างจากทั่วไปนะครับ สามารถมาไหว้พระขอพรก็ได้นะครับ สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพา คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ ด้านหลังเราก็คือ หอนาฬิกามหาสารคาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่มหาสารคามมีอะไรให้เราได้เที่ยวกันบ้าง แล้วก็มีร้านอะไรให้เรากินบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าไป
พระธาตุนาดู ตั้งอยู่ที่ตำบลนาดู อำเภอนาดู จังหวัดมหาสารคาม เป็นปูชนียสถานที่สร้างขึ้นเพื่อสิริมงคลแก่ภูมิภาค เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงเรียกขานว่าเป็น พุทธมณฑลแห่งอีสาน รอบองค์พระธาตุมีบริเวณกว้างขวาง จัดแต่งเป็นสวนลูกชาติ ปลูกต้นไม้ในพุทธประวัติ นับเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา คู่บ้านคู่เมืองของชาวมหาสารคามเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ที่บ้านนาดู มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีที่แสดงว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของนครจำปาสี เมืองโบราณในอดีต โบราณวัตถุต่างๆ ที่ค้นพบได้นำไปแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น และที่สำคัญยิ่งก็คือการพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในตลับทองคำเงิน และสำริด สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 13-15 สมัยทวาราวดี นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูป พระพิมพ์ลายหลายแบบจำนวนมาก
แล้วนี่ก็เป็นความสวยงามของวัดพระธาตุนาดูนนะครับ ถือว่าเป็นพระธาตุที่แบบว่าคู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นพระธาตุสำคัญของจังหวัด มหาสารคามเลยนะครับ เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านสามารถมาเที่ยวกันได้ ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ สะพานไม้แกดำนะครับ เป็นสะพานไม้ที่ใช้ข้ามฝั่งไปทางด้านนู้นนู่นเลยอย่างบรรยากาศที่เห็นด้านหลังนี่เลยนะฮะนี่ สวยไหม สวยไหมนี่เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบตรงนี้กันนะครับ ก็คือว่า มีตัวเมนหลักก็คือสะพานไม้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวัดแกดำซึ่งอยู่ด้านนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศในที่สะพานกันนะจ๊ะ
สะพานไม้แกดำเป็นสะพานไม้เก่าอายุราวกว่า 50 ปี ที่ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางข้ามอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ โดยเชื่อมระหว่างบ้านหัวเขากับหมู่บ้านแกดำ แต่ก่อนสะพานไม้นี้ทรุดโทรมมาก ชาวอำเภอแกดำจึงช่วยกันซ่อมแซมสะพานไม้ โดยหวังให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์และอนุรักษ์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษารวมถึงพัฒนาสะพานไม้เก่าแก่แห่งนี้ ให้เป็นสถานที่ถ่ายภาพและเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม
นี่สะพานนี้เขาก็จะเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลยนะฮะนู้นลิบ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 นู่นเลย ซึ่ง เดินไปไกลพอสมควรนะฮะน่าจะมีความยาวประมาณ เป็นกิโลอ่ะ นะ นี่ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งบัว แต่เป็นเขาเรียกเป็นพวกบัวหลวงเนาะนี่ตรงนี้น่าจะเป็นบัวหลวง นี่อยู่ด้านนี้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 เป็นบัวหลวง ไม่ใช่เป็นบัวบรรจงคือแบบว่าไม่ใช่เป็นบัวสายอ่ะ นะฮะนี่ ก็ได้ฟิลเหมือน สะพานไม้ที่แม่ฮ่องสอนแต่นี่คือ เขาก็ยังใช้อยู่นะ เป็นทางที่แบบว่าเขา พระใช้เดินข้ามตรงบึงนี้ไปอ่ะ ก็ถือว่าสวยอยู่ นะลมดีจังเลยนะหัวเหอเห็นไหม หัวแบบว่ากระเจิงเลย ฮะ สวยดี
วัดดาวดึงแกดำเป็นวัดเก่าแก่ ถูกสร้างขึ้นหลังจากก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นไม่นาน โดยเริ่มต้น หลวงปู่จ้อยได้ชักชวนชาวบ้านสร้างวัดขึ้นที่บ้านหนองสิม มีการสร้างอุโบสถกลางน้ำ ล่วงมาในปีพุทธศักราช 2404 หลวงปู่จ้อยได้พาชาวบ้านย้ายถิ่นฐานมาตั้งบ้านเรือนทางงทิศตะวันออก และได้สร้างวัดใหม่ขึ้น เป็นวัดดาวดึงแกดำ ส่วนวัดเดิมก็เป็นวัดร้างต้นไม้ขึ้นหนาทึบ ปัจจุบันวัดดาวดึงแกดำได้ถูกพัฒนาขึ้นมีการสร้างวิหารโบราณขึ้นภายในวัด และมีหอระฆังที่เป็นไม้ทั้งหมด วัดหนองหูลิง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม มีรูปทรงแตกต่างจากอุโบสถวัดอื่นในมหาสารคาม เป็นผลงานศิลปะที่สวยงามลงตัวทรงคุณค่า เปรียบดังเรือโนอาห์แห่งพระพุทธศาสนา โบสถ์เรืออนันตนาคราช ออกแบบโดยพระครูบวรธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองหูลิง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 โดยทุกส่วนของอุโบสถแฝงไว้ด้วยปริศนาธรรม กำแพงแก้วด้านข้างทั้งสี่ทิศรอบอุโบสถเป็นรูปพญานาคราชที่แผ่พังพานห้าเศียรหมายถึงศีลห้า เตือนใจให้พุทธศาสนิกชนประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลห้าข้อ มุมอุโบสถทั้งสี่ทิศ มีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาล ยืนรักษาการคุ้มครอง ป้องกันพยันตรายสิ่งที่ไม่ดี ไม่สามารถกล้ำกลายเข้าไปภายในเขตพระอุโบสถได้ ทางเข้าอุโบสถเรียกว่าประตูความดี ประตูถูกออกแบบให้ทุกคนที่เข้าไปต้องก้มต่ำ เป็นการแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธรูปประธานที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ ทางเข้านอกจากจะมีรูปปั้นพญานาคราชแล้วยังมีราหูที่จะคอยกลืนกินกิเลสมนุษย์ ก่อนเข้าไปกราบรูปเคารพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชน เข้าวัดปฏิบัติธรรมพระพุทธรูปประธานที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ เป็นปางปฐมเทศนา สร้างจากเนื้อนวโลหะ
และนี่ก็เป็นความสวยงามของวัดหนองหูลิงนะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม หากเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่มหาสารคาม ก็ลองแวะมาดูนะครับ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีโบสถ์สวยนะครับ โบสถ์เขาเรียกโบสถ์ ที่มีเป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ ซึ่งข้างในก็สวยนะครับ เป็นสีขาวเลย แล้วก็มีพระประธานที่แบบว่า มีรูปร่างที่แปลกแตกต่างจากทั่วไปนะครับ สามารถมาไหว้พระขอพรกันได้นะครับ และเมื่อเรามาเที่ยวมหาสารคามนะครับร้านหนึ่งที่เราจะต้องมาแวะเช็คอินนะฮะแวะมากินอาหารคือร้านโต้งนะครับโต้งไก่ย่างอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับอยู่ตัวอำเภอเมือง มหาสารคามนะครับสามารถมากินกันได้ เดี๋ยวเราเข้าไปกิน อาหารที่ร้านนี้กันจ้ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและร้านกินที่แบบว่าเป็นร้านดังของมหาสารคามนะครับ เพื่อนๆหรือคุณผู้ชมสามารถตามมาเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ